ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อสังหา
พ่อลูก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 
จากปากซอยลาดพร้าว แปดสิบ ตรงเข้ามา หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ทางขวามือจะเป็นแยก แปด และตรงเข้ามาอีก ห้าสิบ เมตรค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านหัวมุมอยู่ทางด้านขวามือค่ะ บ้านหลังนี้ไม่ได้อยู่สุดซอยนะคะ เราสามารถเลี้ยวไปทางซ้ายมือได้อีกค่ะ บ้านหลังนี้มีพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวา มีบ้านปูนหนึ่งหลังและบ้านไม้หนึ่งหลังค่ะ เราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ บ้านนี้คือบ้านเลขที่ หก นะคะ ตรงนี้นะคะสามารถจอดรถได้ถึง สาม คันเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะไปดูบริเวณรอบๆบ้านกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง บริเวณนี้จะเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่ปลูกต้นไม้นะคะ ถ้าหากกำลังมองหาพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวา ปลูกบ้าน ปลูกสำนักงาน สามารถติดต่อหาหมูหวานได้เลยนะคะ